วิกฤตค่าครองชีพปี 2565 คนไทยต้องจ่ายอะไรเพิ่มบ้าง เริ่มต้นปี 2565 สิ่งที่ต้องเจอนอกเหนือจากโอมิครอน ก็คือวิกฤตค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นมาก ทั้งที่นโยบายของรัฐบาลประกาศว่าปีนี้จะแก้วิกฤตหนี้สินครัวเรือนให้เห็นผล แต่ปัจจัยที่เจออยู่ตอนนี้สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อรายรับยังเท่าเดิม หรือบางทีน้อยกว่าเดิม เพิ่มเติมคือรายจ่ายที่มากขึ้น เอาแค่เรื่องอาหารการกินทุกวันนี้ คนไทยต้องจ่ายค่าอาหารแพงขึ้นเฉลี่ย 5-10 บาทต่อชาม เท่ากับว่าใน 1 วัน เราต้องจ่ายค่าอาหารแพงขึ้นเฉลี่ยประมาณ 30 บาทต่อวัน ถ้าเป็นคนที่พอมีฐานะเงินแค่นี้คงไม่เดือดร้อน แต่ประชาชนหาเช้ากินค่ำมันคือรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ผลกระทบนี้ส่งตรงไปถึงพ่อค้าแม่ค้าเองที่ขายของได้ยาก เพราะราคาแพงคนซื้อก็น้อย แต่ถ้าไม่ปรับราคาก็แบกต้นทุนไม่ไหว ผลพวงเป็นเหมือนลูกโซ่ที่กระทบกันไปมาไม่จบสิ้น ThaifranchiseCenter ได้รวบรวมข้อมูลให้เห็นภาพชัดๆ ว่าในปี 2565 นี้ คนไทยต้องจ่ายอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง รายได้คนไทยปี 2565 สวนทางกับค่าครองชีพแค่ไหน ข้อมูลปี 2564 ระบุว่า ค่าจ้างรายวันขั้นต่ำในพื้นที่กรุงเทพอยู่ที่วันละ 331 บาท ส่วนเงินเดือนเริ่มต้นของปริญญาตรีจบใหม่ จะเริ่มที่ 15,000 บาท ทางด้านฐานเงินเดือนเฉลี่ยของประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22,353 บาทต่อเดือน หากดูเฉพาะค่าครองชีพที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต เช่น ค่าอาหาร ค่าที่พักอาศัย ค่าเดินทาง ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ คำนวณเบื้องต้นพบว่าคนในกรุงเทพเหลือเงินในแต่ละเดือนเพื่อใช้จ่ายส่วนอื่นๆ หรือเก็บออมในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อย นั่นเป็นตัวเลขในช่วงที่สินค้าหลายชนิดยังไม่ได้ปรับตัว แต่นับจากปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้ สินค้าหลายชนิดขยับปรับราคาสูงขึ้น เท่ากับว่าค่าครองชีพจากเดิมที่เคยสูงก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก ซ้ำร้ายค่าครองชีพเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะจำเป็นต้องกินต้องใช้ ข้อมูลน่าสนใจยังระบุอีกว่า อัตราค่าครองชีพต่อการใช้ชีวิตของกรุงเทพอยู่ที่อันดับ 334 จาก 572 เมืองทั่วโลก เมื่อนำมาหักลบกับค่าครองชีพที่จำเป็นรายเดือน 5 รายการได้แก่ ค่าเช่าที่พัก ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทางไปกลับในแต่ละวัน ค่าอินเทอร์เน็ต และค่าอาหาร 3 มื้อต่อวัน ในร้านอาหารระดับปกติ ไม่รวมค่าใช้จ่ายส่วนตัวอื่นๆ ก็พบว่าคนในกรุงเทพจะมีเงินเหลือราวๆ 4,700 บาท หรือ 21% ต่อเดือนเท่านั้น และคาดว่าปีนี้คงจะวิกฤตหนัก โดยเฉพาะคนที่เงินเดือนน้อยๆ ยังไม่รวมกับบางคนที่ยังไม่มีงานทำ หรือกำลังจะหางานใหม่ในปีนี้ด้วย ปี 2565 มีค่าครองชีพอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง 1. ค่าน้ำมัน ปัญหาน้ำมันราคาแพงคือสิ่งแรกที่ต้องเจอ ถึงตอนนี้ก็ยังผันผวนส่วนใหญ่จะปรับขึ้นมากกว่าปรับลง ข้อมูลจากวันที่ 4 ตุลาคม 2564 ราคาน้ำมันสูงสุด 31 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร ตามราคาน้ำมันดิบโลกที่สูงขึ้น เปรียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สูงเกือบ 10 บาทต่อลิตร สำหรับดีเซล B7 เป็น 31 บาท 29 สตางค์ แม้กองทุนน้ำมันแห่งชาติจะออกมาพยุงราคาน้ำมันดีเซล จนต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตร แต่ก็ยังสูงเกินไปอยู่ดี 2. ค่าไฟฟ้า คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ.มีมติปรับขึ้นค่าไฟฟ้าเดือนมกราคมถึงเมษายน 2565 เพิ่มขึ้น 16 บาท 71 สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ 3 บาท 78 สตางค์ต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้น 4.63% จากงวดปัจจุบัน โดยกกพ.ระบุว่าเป็นการขึ้นค่าไฟฟ้าหลังจากตึงไว้มานานกว่า 2 ปี 3. ราคาผักสูงขึ้น ราคาผักมีการปรับขึ้นถึง 17 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นผักชี ขึ้นช่าย ผักกาดขาว ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง และอื่นๆ โดยเฉพาะผักชีเมื่อปลายปีที่ผ่านมาราคาพุ่งสูงสุดไปเกือบ 400 บาทต่อกิโลกรัม เนื่องจากขณะนั้นพบว่าบางพื้นที่เกษตรกรรมถูกน้ำท่วม และราคาผักมาถึงตอนนี้ก็มีการปรับลดลงบ้าง ในบางประเภท แต่โดยรวมก็ถือว่ายังสูงพอสมควร 4. ราคาหมูสูงขึ้น คาดการราคาเนื้อหมูตลอดปี 2565 จะอยู่ประมาณ 190 บาท ถึง 220 บาทต่อกิโลกรัม อันเนื่องเป็นผลมาหลายปัจจัย ทั้งจากปริมาณหมูที่ลดลงจากผู้เลี้ยงน้อยลง รวมถึงต้นทุนการผลิตเนื้อหมูปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งต้นทุนค่าขนส่งที่ปรับตัวสูงขึ้นตามราคาน้ำมัน และต้นทุนค่าอาหารสัตว์ ซึ่งคิดเป็นกว่า 70% ของต้นทุนทั้งหมดก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วย 5. ราคาไข่ไก่สูงขึ้น หลังออกประกาศเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2565 ว่ามีการปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม 20 สตางค์ จากฟองละ 2 บาท 80 สตางค์ เป็น 3 บาท หรือคิดเป็นราคาปรับขึ้น 6 บาทต่อแผง โดยการปรับครั้งนี้เท่ากันทุกไซส์ทุกเบอร์ ทำให้ราคาไข่ไก่เบอร์ 2 ขายส่งแผงค้าที่ราคาแพ็คละ 87 บาท ก็เพิ่มขึ้นไปอีก 6 บาท เป็น 93 บาท และกว่าจะผ่านมือพ่อค้ามาถึงคนกิน ราคาขายหน้าร้านยกตัวอย่างไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาไม่ต่ำกว่าแผงละ 100 บาท 6. เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ราคาเครื่องนุ่งห่มสำเร็จรูปมีแนวโน้มปรับขึ้นอีก 10-15% เนื่องจากต้นทุนการผลิตอย่างฝ้าย ราคาปรับขึ้นสูงสุด 60% ในรอบ 10 ปี จากการที่จีนกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนพลังงาน กระทบต่อการผลิตสินค้าและวัตถุดิบในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไปทั่วโลก 7. ภาษีความเค็ม ภาษีความเค็มเป็นเรื่องที่คนไทยได้ยินครั้งแรกเมื่อปลายปี 2561 กระทั่งล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2564 กระทรวงการคลังได้ข้อสรุปเกี่ยวกับแนวทางการจัดเก็บภาษีความเค็มแล้ว หลังใช้เวลาศึกษาและรับฟังความเห็นมานานกว่า 3 ปี เบื้องต้นได้จัดกลุ่มสินค้าที่เก็บภาษีความเค็ม 4-5 กลุ่มสินค้า ได้แก่ กลุ่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารแช่แข็ง อาหารแช่เย็น ขนมขบเคี้ยว และซอสปรุงรส 8. ก๊าซหุงต้ม LPG หลังการประชุมของคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติ กพช. สรุปว่ามาตรการตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG ที่ราคา 318 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัม จะสิ้นสุดใน 31 มกราคมนี้ ซึ่งหลังจากนี้ในเดือนกุมภาพันธ์จะทยอยปรับขึ้นราคาแบบขั้นบันได เพื่อลดภาระของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนการปรับขึ้นราคาเท่าไหร่นั้น อยู่ระหว่างการเสนอคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน กบง.พิจารณา จากปัจจัยต่างๆที่นำมาให้เห็นเป็นตัวอย่างนี้ ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนไทยอย่างมาก ทั้งที่รายได้ไม่เพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายกลับเพิ่มสวนทาง ไหนจะปัญหาการแพร่ระบาดโควิดอีก ทำให้ใช้ชีวิตได้ยาก ทั้งปัญหาปากท้อง ข้าวของแพงก็มารุมเร้า ทางออกที่ดีที่สุดของคนไทย คือวางแผนการใช้เงินให้ดี พยายามช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ